ก็สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วครับกับทีมงานฟิชจังนะครับผมเบิร์ดฟิชจังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทอมฟิชจังครับ
สวัสดีครับต้นฟิชจังครับ
วันนี้เราใช้11ศอกกัน
ครับผม
ต้นใช้กี่ศอก 11ศอกแล้วดูตัวด้วย
11 ศอก ดูตัวด้วย
ดูแห
เอง3 เท่า
3 เท่า
11 ศอกตา5 เซนนะครับผม
11 ศอก3 เซนนะคุณต้นโอเคครับ
3 เซน
โอเคครับอันนี้
อันนี้พี่ต้นบอกว่าต่อให้ก่อนนะต้นบอกว่าใช้ตัวหนักสุดด้วย
ต่อ ใช่ตะกัวหนักด้วยต่อทอมเขาหน่อยนี่
ต่อให้ผมหน่อยเถอะผมช้ำ
นี่
เมื่อวานไปทำเล่นมาเหนื่อยไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยยาวยิบหายเลย
ยาวชิบหายเลย อ่ะไปก่อนเริ่มมาดูครับตรงนี้วันนี้เราก็อยู่คลองเจ๊กนะครับ
ซ้ายขวายี่เซน
เต็มของเลยพี่ต้นทีเดียวเลย
เราอยู่คลองเจ๊กนะครับ
มา
ของเพราะว่าแหเราใหญ่นะครับผมเราก็ไปคลองเล็กไม่ได้นะครับตอนนี้ ต้นไปก่อนนะ เอาฝั่งไหนเลือกกันเลยนะ เอากลางเลย
เอาคนละข้างเลยเหรอมา
คนละข้างหรือว่าข้างเดียวกัน
คนละข้างก็ได้ได้อยู่
ข้างเดียวกันจะได้เต็มคลอง2ทีไง เอายัง
ข้างเดียวกันใช่ไหมทำบอกข้างเดียวกันไป
ตรงนี้
หนึ่ง
เอา ฮึบ
ไอ้
เอ้ย
ได้อยู่เว้ย
ทองเลยสองผืนถึงพื้นแล้วพี่ต้น
มาดูครับ ต้นจะได้ต้นจะได้เยอะนะ ใครได้ก่อน
ทำไมกูยังไม่มาวะ
เฮ้ยกูยังไม่มาวะ
เฮ้ย
เฮ้ยต้น
มาแล้ว
ทำมาแล้วต้นนะ
เงียบ ตายแล้วมีตัวปลาอะไรตัวใสๆตัวเล็ก
เฮ้ย
หูหนักชิบหายเลยว่ะ
ชิบหายเลยวะ
ต้นปล่อยลงพื้นเลย ปล่อยลงเลยพี่ต้นปล่อยลงเลย
เอาแบกไปไหมอ่ะต้องแบกไป ต้นไปแบกลงไปปล่อยลงนี่อ่ะกูทำได้ต่อ
ได้หนึ่งแต้มครับเดี๋ยวแบบปลาไปไว้
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
ก็ซ้ายสวยนะครับคัดซ้าย
แต้มแรกครับ3 นิ้วมาก่อนเลยครับผม สไลด์ไปเลย ต้นประมาณ4 เท่านะครับท่านผู้ชม
มากเลย
มากเลย ดูพี่ทอมมาพี่ทอมบอกว่า ทอมใช้5 เซนนะครับพี่ต้นใช้3 เซนนะครับ11 ศอกตัวใหม่2022นะครับ ตัวนี้
โอ้ยตัวเล็กยังทอดได้เลยนะนี่
ต้นเป็นต้นหวานแบบไทยครับผม
ต้นหวานก่อนนะครับแบบไทยนะครับ
ก่อนแล้วกัน
เอา
หนึ่ง อ้าวดูดิดูดิ้
โอ
เอ้
เอ้ย2
ย
ทีจบเลย
หมดเลยหมดคลัง
หมดกอง ใครจะโดนครับใครจะโดน ใครจะโดนครับ
ไปเงียบเว้ย
เอาเยอะวะ
ตัวผมด้วยอีกแล้ววะ
เฮ้ย
ไปเงียบเว้ยเฮ้ย
โดนไหมโดนไหม
ไม่โดน
โดนไหม
ไม่โดนหนึ่งตัว
ไหน
หลุดไปแล้วตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ
11 ศอกครับผม
11 ศอกครับผม3-2 วันครับ เดี๋ยวให้พี่ต้นลุยก่อนนะครับผม
ใครก่อนใครก่อนได้เปรียบไม่เกี่ยวกับคนเลย
ไม่เกี่ยวกับคนครับตอนนี้
ใครบานก็ได้เปรียบใช่ไหม
ใครมาได้เปรียบ
ไป
เอา
เฮ้ย
จบเลย จบเลยใช่ไหม
ทำมาตั้งนานที่หมายนะ
ถ้าไม่ได้ปลาก็พี่ต้นก็เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหตกใจเลย
ไม่ได้ไม่นึกว่าได้ยี่ตกใจ ดูพี่ทอมดูพี่ทอม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เงียบ
โอ้ยทำข้างเงียบ
เงียบคู่ พร้อมยาง
พร้อมแล้วยัง
เอ้า
ไป
นี่หว่าเลยเนี่ยปลาเยอะพี่ต้นอ่ะ
สวย ทอมเอา
เหมือนกันแล้วเดี๋ยว
กวนไงดี
หมดมึงก็
เอา
เอา
เลย
เฮ้ยโอ้โหล่าไฟไอ้เหี้ยเลย
เคเบิล เดี๋ยวนี้ดีกว่าเมื่อกี้หน่อยนะไม่ได้เว้ย
มีตัว
ดีเมื่อกี้หน่อยนะ สองตัวมันนี่ตัวนึง ได้ไหมตัวทำได้ไหม
วัดไซส์เลย
สองตัว อะไร ติดคอไปสัก
มาเลย
ติดขอบ
โอ้โห เล่นกูขาดแล้วมั้ง
โดนหมดเลยเนี่ยแบบว่า
โดนหมดเลย
เห็นข้างหน้าด้วยแหละ
ยกฝูง
ต่อขึ้นมาเท่าไหร่เบิร์ตเมื่อวานนะ ที่ตรงร้านพี่ต้นอ่ะ ไม่แต่ต่อใหญ่ๆเป็นฝูงเลยครับ
ต้นหน้าเลยต้น
ไม่รอพี่ต้นแล้วนะครับ ผมเอาก่อนเลย
ไอ้
ปลาขึ้นต่อหน้าต่อตาไม่เอาไม่ได้ครับ
โอ้โหมาจริงไหม เต็มเลยทอม มาเป็นฝูงเลย
เห็นปลาขึ้นก็ต้องรีบเอาครับ
เฮ้ย
นี่ฮะ นี่ 3 แต้ม
ครับผม3 แต้มครับ เอาต้นต่อเลยครับ โอเคครับผมโอ้โห สวย
ตามพี่ต้นเลยอ่ะ
สวยงามสวยงาม
หมดแม็กอุ้ยมีพุ่งมีพุ่ง
มีพุ่งมีพุ่งไหม
มีพุ่งมีพุ่งไหม มันลงแล้วมันถึงพื้นเลยอ่ะบอกให้นะ
ไว
ไอ้โด
โดนไหม
เฮ้ยถ้าเจอนางเงือกกูไม่แบ่งนะพี่ทอม
ถ้างั้นก็ไม่แบ่งนะ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับโอ้โห
หมดฝูง
โอ้โห3 ตัวเหมือนกันเลยครับ
3 ตัวเท่ากันเลย ต้นบอกกูตอนนี้แหละเหี้ยกูเคลียร์
กล้ามขึ้นเลย
เหี้ยกล้ามขึ้นเลยเนี่ยไม่ได้หว่านแหเหนื่อยนะเคลียร์แหเหนื่อย ไม่ได้หว่านแหเหนื่อย
เอ้า เขาออกกัน
โอ้ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะ
แล้ว
ไปโอเคอยู่เฮ้ยเราทำก็ใหญ่อยู่นี่
ได้
นี่มีปลาทอดแล้ว <laughs> 3ตัวครับ โอเค
ใส่ถุงมือนะครับวันนี้ ใส่ถุงมือแล้วนะครับ เมื่อวานไม่ได้เลยครับ
ต้นก็3ตัวครับ
เหี้ยใหญ่ว่ะ
ใหญ่เว้ย
แหสูง
ช่วยกันปลด
ช่วยครับ
มาวะ
แล้วมันมาพอดีนี่หว่าเจอพอดี
เฮ้ย
อ้าว
มันหนีเขาวางตะข่ายมาไง
นี่ฮะเดี๋ยวฮะโอ้โหพี่ต้นได้ พี่ต้นต้องช่วยหน่อยนะครับ
ช่วยกูด้วย
ช่วยกันด้วย
เฮ้ยใหญ่
ใหญ่จริงๆ
ใหญ่ครับใหญ่มาก
ใครก่อนเดี๋ยวให้ทำมาก่อนเดี๋ยวผมไปถ่ายพี่ต้น
พี่ต้นก่อนได้เดี๋ยวพี่ต้นก่อนไปเชียร์พี่ต้นด้วย
ไปเชียร์พี่ต้นก่อนนะ
ไปเชียร์พี่ต้นก่อน
เชียร์ต้นก่อน พี่ต้นอ่ะ
วันนี้เราต้องไปเชียร์พี่ต้นด้วยครับ ต้นจาใหญ่นะครับผม
ไปไปไป
จัดไปต้นปลาใหญ่ ต้นนางเงือกมาทีไป
ต้นนางเงือก
เอ้ย ต้นนางเงือกเลย
แซวไม่ได้เลย
ใส่นางเงือกเลย
ติดนิ้วติดนิ้ว
แซวไม่ได้เลย ใหญ่จริงใช่ไหมพี่ต้น
โอ้ใหญ่มาก
ดูพี่ต้นนะครับ
แม่งเท่ากับทอดแหสองปากเลยอันเดียวสองปาก
ใช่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 
ดูพี่ต้นนะครับ
โดนไหมครับแนวยาวต้นแนวยาว
เอ้
เฮ้ยได้เว้ย
ยเอ้ย
นางเงือกด้วยครับตัวใหญ่ด้วยโอ้โ
เอ้ ย
โอ้ย
ห
เขาเล่น
หวานแหแนวยาวก็โดนว่ะ
มันมีฟองอยู่พอดีเลยพี่ต้นมองอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้
ใช่เขาเล่นไซส์
โอ้ยไม่เล็กนะเนี่ย
เล่นไซส์ใหญ่อะพี่ทองนี่
หว่านแหสุดยอดเลยครับ
ไปดูพี่ทอมไปดูพี่ทอมก่อน
เดี๋ยวไปทำ
เรานำไปแล้วนี่
สายใหญ่สายใหญ่
รอพี่ต้นไหม เดี๋ยวพี่ต้นมา
ฮะไม่ได้กูใส่ปลาอยู่
คนเดียวเลยเอาคนเดียว
ต้องรอเผื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยหล่น
เข้าไม่ได้ใหญ่เกิน
กลับไปแล้ว
มันใหญ่เกินมันใหญ่เกิน ใหญ่เกิน
มา
ทำเอาทำเอา
รอพี่ต้นก่อนอ๋อจะได้ปลาให้พี่ต้นด้วย
จะเอาเราคู่เหรอ
เอาคู่เอาแบบเต็ม
อ่ะคู่ก็คู่มาเราคู่ ฮึบเอ้ย
โอ้
แม็กเลยฮะ เอ้ยต่อด้านข้าง มาดูครับใครได้ก่อน
ดูฮะลอง
ใครโดนใครโดนใครโดน
มีใครพุ่งขึ้นมาบ้าง
มีใครพุ่งไหม มีใครพุ่งไหม
ไอ้มาแล้วต้นมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเว้ยต้นมาแล้วเว้ย
โอ้ปลากระดีครับ
โอ้ยปลาเล็กอะ
ตัวทำได้ปลาดิ ไปสองตัวสองตัวต้น
สองตัวเลยเหรอ
เอ้ยสองตัว
โอ้โห
เฮ้ยตัวทำได้หลายตัวอยู่
ปลากระดีทั้งนั้นเลยครับ
มากระดีล้วนๆเลยเออเอามาทอดกรอบ
ปลากระดีปลาขาวแล้วผมได้ครับเพราะว่าตัวนี้ตัวที่เราใช้ก็จะเป็นตา
3 เซน
3 เซนนะครับ
เก็บปลาเล็กด้วย
ส่วนพี่ต้นจะเล่นปลาใหญ่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าจะเป็นตา5
นี่ว่าอย่างเดียวครับพี่ต้น
เซน
คัดไซส์อัดไซส์
ใช่ครับ ของเราได้นะครับไซส์ทอดกรอบ นี่
ไปทอดกรอบ
เราก็จะเป็นปลากระดีตัวเล็กๆไม่เล็กนะ
ก็ไม่เล็กหรอกก็ได้อยู่ปลาสร้อยปลาสร้อย
ปลากระดีกับปลาสร้อย นี่ ปลาสร้อยปลากระดีฮะ
กูยิงสุดตีนแล้ว
ตีเองสุดๆเลย
สี่เท่าของพี่ต้นแล้วเนี่ยความยาวไหน
เออสี่เท่า
ไอ้9 ศอกว่ายาวนะนี่แม่ง2บวกไปอีกอะ ในแหในแพนี่ไม่ต้องเป็น
ไม่ต้องหวานเลยแหละ
ทอดเลย
ถ้าผมว่าผมจะใช้3 เซนลง
เอากุ้งด้วย
กุ้งด้วย ถ้า5 เซนมันไม่เข้าไม่ได้กุ้ง
ผมว่าในแพได้แค่3 เซนก็พอไอ้9 ศอกก็พอ
แล้วจะคุ้มทีเดียวไงตัวแล้วครับปลาขาว
มา
นี่ฮะเราจะเป็นปลาสร้อย ปลาขาวนะพี่ต้นใช่ไหม
ปลาขาวหรือปลาสร้อย
ปลาขาวใช่ไหม
ชาวบ้านเรียกปลาสร้อย
ปลาสร้อย นี่ฮะ
เอาเพลงนี้ด้วย พี่ต้นก็เคลียร์แห่นานหน่อย ใช้เวลาหน่อย
มันมาเรื่อยๆว่ะ
มาเรื่อย
ว่าไงก็โดน
เอา
ไอ้พันหนึ่งตัว
ก่อนอีกว่า
โอ้โห
เอ้ย
ใจหมด
พันอีกว่าแล้ว
พันๆเนี่ยตัวดีเลยเนี่ยได้ปลา
ก็ยิงได้เลย
เฮ้ยโอ้โหพุ่งเลยพุ่งมาเลยนะ
กุ้งก่อน
ใช่ปะน่ะ ใครโดน
ทำรู้จะทำไหม
ทำดิ
ถ้าหมดตัวก็คือหมดแล้ว
โอ้โห ชิบหาย
โดนไง
สองตัวสามตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยทำไมเข้าไปอย่างนั้นอ่ะตอนนั้น
<laughs>
มันควายอย่างนั้นน่ะ
ได้นะครับ สามตัวปลากระดีก็ได้
ได้ครับ สามตัวปกติ
ทำไมปลากระดีตรงกลางวะ
เห็นฟอร์มป่ะเห็นฟอร์มป่ะ
ต้นหวานดักหน้าแล้วหวานพร้อมกันเลยครับเป็นฟองเลยเนี่ย
ตัวทองหว่างทิ้งไว้อ่ะ
เอากันนะ
ตัวต้นหว่างที่ตอนตาม
ให้พี่ต้นก่อน
เราพอเราเล็งได้
เดี๋ยวพี่ดูก่อน อ๋อ ผมตัวใหญ่
ปลามันก็ฉลาดนะเห็นตะข่ายดักเนี่ยท่านผู้ชม
ไม่ทนหรอก
ข้างล่างดูดิ
เอายังพี่ต้นเอา
ตะข่ายดักขวาง
เอานะข้างหน้านะ
เออ
ข้างหน้าแล้วไม่เห็นหรอก เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยโคตรแม่นเลยไปเกี่ยวเหล็กอีก
เฮีย วานแข่งเลยอะ
จะไปเกี่ยวเหล็กอีกนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็โดน
ไปเกี่ยวเหล็กข้างๆอีกนะ เอ๋ ใครโดนก่อน
ไม่มีว่ะตะทอง
เงียบว่ะ
เงียบแบบปะ เงียบนะ
เงียบเฉย มาดูครับ
นี่
ช่วงแรกของเราครับผม
มา
มาดูครับช่วงแรกของเจ๊ก
ช่วงแรกครับ
โอ้
โอ้โหเต็มขากูเลยเฮ้ย
เข้าตา โอ้
โอ้ได้กินแล้วนะ
มาเดี๋ยวน้ำแข็งเท